สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ตอนนี้อยู่เกม Roblox นะ map Shoot a Brainrot นะทุกคน ผมเจอ map นี้มานะฮะ อุ้ยมีใครให้ตัวละครผมเนี่ย โอ้ขอบคุณมากเลยครับ คือให้ตัวละครผมเฉยเลย โอ้ขอบคุณมากเลย เย้นะครับ ผมเจอ map หนึ่งมาเป็น map ที่กระแสแรงมากเลยตอนนี้นะ ก็คือคนเล่นถึง 10,000 คนเลยนะ อุ้ยนี่คือใครเนี่ยเขาให้ของผมเต็มเลยอ่ะ โอ้โหอยู่ดีเขาให้ของเฉยเลยอ่ะ และแถมให้แบบไม่ต้องกดรับเลยนะ มันให้มาเข้ามาในตัวเลยทุกคนดูดิ เฮ้ยดีจังเลยอ่ะ อู้ขอบคุณมากเลยน้อง เป็น FC หรือเปล่าเนี่ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ใครก็ไม่รู้โอ้เป็นคุณลิงนะขอบคุณมากเลยครับ เฮ้ยคนใจดีในสมัยนี้ยังมีอยู่เยอะเว้ยโอเคครับ ก็เห็นเขาว่าเป็นเกมแบบว่ายิง brainrot นะมาดูกันว่ายิงยังไงนะยิงงี้เหรออ๋อเหมือนเป็นเกมคลิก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 นะฮะโอเคพอยิงแล้วเสร็จไงต่อ เราก็ได้อ๋อได้ brainrot เข้ามาในตัวนะครับโอเค แล้วก็มาวางแล้วก็ผลิตเงิน เข้าใจแล้วนี่ไงได้เงิน1,200ต่อวิอันนี้โอ้โหอันนี้แค่9ต่อวิเองนี่ผมได้เงินมาเยอะเลยแป๊บเดียวเองนะเนี่ยอันนี้คืออะไร อันนี้คือร้านค้าสินค้า ลองดูซิ มีอะไรบ้าง มีแครอทซื้อมา ซื้อมานะฮะอ๋อเงินหมดละแล้วเอาไปทำอะไร เอาไปให้ชิมแปนซีเหรอหรือให้ตัวไหน ให้ตัวนี้แล้วกันให้ตัวนี้แล้วกัน นี่นี่นี่ ปึ๊บแป๊บนึงนะ ปึ๊บให้แล้วไงต่อ ให้แล้วไงต่อ อึ๊บเอ้า มันบังอ่ะนี่คือให้แล้วไงต่อ มันไม่ได้หยิบอุ้ยขอบคุณครับมีคนให้ลาลาลิลามาด้วยนะโอ้โหเย่ ลาลาลิลาลาลาลิลา โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาตัวนี้ออกไปนะฮะ ปึ๊บเราลงลาลาลิลามาแทนนะฮะโอ้ขอบคุณมากเลยครับเขาใจดีแท้วะเอามาให้เราเฉยเลย ลาลาลิลาโอเคอ่ะแล้วพวกนี้ทำอะไรได้เดี๋ยวดูก่อน กินเหรอกินยังไง ให้ก็ไม่ได้มันทำอะไรได้เนี่ย อันนี้ค่อยว่ากันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามีอย่างอื่นอีกไหม ตรงนี้มีเป็นเหมือนอีเวนต์ดวงจันทร์นะฮะพ่อค้าบัตร moon ฮะ อ๋อต้องใช้เป็น moon นะครับในการซื้อโอเค โอ้คนนี้เขามีของดีเยอะมากเลย50 ล้านต่อวิคุณพระคุณเจ้า โคตรเวอร์โอเค แล้วร้านนี้มีอะไรอีกบ้างนอกจากซื้อผัก ผักเอาไปทำอะไรได้วะ เล่นไม่เป็นเลยนะเนี่ยอันนี้ เล่นไม่เป็นแบบของจริงเลย เพิ่มประสบการณ์ขึ้นอีกอ๋อเป็นเพิ่มประสบการณ์แล้วเพิ่มประสบการณ์นี่คือตรงไหน นี่มี brainrot อยู่ตรงนี้ให้ดูกันนะมีปกติมีทองมีอันนี้นะฮะ โอเค brainrot ตอนนี้ยังไม่มีเยอะเท่าไหร่นะก็มีแค่ประมาณเท่านี้ ส่วนตรงร้านค้าก็เป็นแพ็คต่างๆ boost server ปืนโคมิดอะไรเนี่ยโอ้โหของเติมเต็มเลย อันนี้ก็เป็นกดชอบเข้ากลุ่มก็ได้เงินมาฟรีซึ่งไม่จำเป็นนะฮะ โอเคเราไปยิง brainrot กันดีกว่า นั่นไงละลายล่ะโอ้ยโอ้ยกดรัวๆทีไรปุ๊บอันนี้ตลอดเลย มันสามารถเปิด auto ยิงได้นะยิงอัตโนมัติได้ นี่เห็นไหม มันยิงเองด้วยโอ้โหแต่ยิงไม่เข้าเลยครับทุกคน ดูดิ ยิงบ่เข้าเลยโอ้โห งั้นเราปิดก่อน โอเคปิดไปนะฮะ แล้วก็ชิมแปนซีนีบานานีนา โอเค เอาขายตรงไหนเนี่ย มันขายยังไงวะไอชิมแปนซีเนี่ย มันสามารถขายได้ไหม มันไม่มีกฎให้เราขายเหรอ เออ แล้วเอาเขาไปขายยังไงวะ เอาของไปขายยังไงวะนี้ อ๋อ นี่ผมเจอแล้วทุกคน นี่ตรงนี้นะฮะ นี่ โห game นี้ทำไมเขาไม่มี warp เนาะ ต้องเดินเองเนี่ย ต้องมาเดินเอง แหลก แหลกจัดเลย game นี้ ปึ๊บ โอเค อันนี้คืออะไร อันนี้คือขาย sell ขายสินค้าทั้งหมด ปึ๊บ เอ้า ขายแม้กระทั่งอาหารด้วยเหรอ คุณพระคุณเจ้า นี่มีปืนนะครับ เราสามารถซื้อปืนได้ อันนี้100 ล้าน โอ้โห นี่ไง นี่ เราซื้อนี่ก่อนแล้วกันนะ เป็นไรเฟิลนะฮะ Sniper Rifle โอ้ ยิงมาแล้วฮะ เป็นลิงทองคำนะฮะ ยิงมา ยิงมา เบอร์เบอร์ปาตะปิมมาเลย นี่ แล้วกดมาขายได้ ปุ๊บ ขายสินค้าทั้งหมด โอเค เข้าใจแล้วหลักการนะฮะ แล้วเรา warp กลับบ้านไม่ได้ใช่ไหมต้องเดินเอาเนี่ย โอ้โห game ไม่ชอบ game ที่ต้องแบบเดินเอาเลยอะ โห ยิงแทบไม่เข้าเลยฮะ ตุงตุงซาฮูเนี่ย ตุงตุงซาฮูล่ะนะ นี่เรามาเก็บเงินได้ โอเค ผมจะเอาตัวละครที่มันได้เงินน้อยๆออกไปแล้วกันนะฮะ ตัวปลาออก ตัวลาลาลิล่าออกนะฮะ ชิมแพนซินี่ออกไป แล้วก็ตัวนี้ออกไป เหลือแค่ตัวนี้พอนี่ฮะ โอเค เหลือแค่ตัวนั้นพอ เดี๋ยวเราค่อยหาตัวอื่นที่มันแรงๆกว่านี้ โอเค ขายก่อน เอาไปขายก่อน ปึ๊บ มาขายเลย ขายสินค้าทั้งหมด ขายหมดอีกรอบหนึ่งนะฮะ ขายไป ปึ๊บปึ๊บโอเค ดวงจันทร์ซีเรียสจะมาในอีก 8 นาที โอ้ ต้องเดินเองอ่ะ มันไม่มีกด warp อ่ะ เสียดายเลย ส่วนปืนนี่ครับผม อ๋อ เราไม่ต้องมานี่ก็ได้ครับผม เราซื้อจากหน้านี้ได้เลยฮะ เออ ดีดีดีอันนี้ดีอยู่ โอเค เดี๋ยวเราหายิงตัวละครที่มันแบบ อันนี้หน่อยนะ แรงๆหน่อย ได้เงินเยอะๆหน่อย อุ้ย ตัวนี้ โอ้ โบนิก้าอัมบาลาบู ปุ้ง ปุ้ง โบนิก้าอัมบาลาบูเพชรนะฮะ ได้มาแล้ว ใส่ออกไป ปึ้ง โบนิก้าอัมบาลาบู ได้เงิน400,000แล้วตอนนี้ เฮ้ย ไอ้น้อง ไม่ต้องให้แล้ว ขอบคุณมากเลยนะครับ ใจดีมากเลย ไอ้ชิมนี่นี่ ชิมปี้ทอปปี้ โอเค ได้ชิมปี้ทอปปี้มาแล้ว แล้วก็หายิงตัวไหนอีกดี เออ หาก่อน มีตัวไหนดีๆบ้างไหม มีตัวไหนดีๆบ้างไหม นี่ไง แก๊งสเตอร์ฟุตเทล่า ยิงก่อน ปั้ง ไม่โดนอีก ปั้ง สลบไปฮะ ได้มาแล้ว แก๊งสเตอร์ฟุตเทล่า เราไม่สามารถกดกลับไปจุดบ้านได้อะ <laughs> game นี้แย่ตรงนี้แหละทุกคน ทำให้เสียเวลาเดินนะ นี่ไงเราสามารถอัปเกรดตัวคูณกันได้ด้วย โอ้โห ตอนแรก 5,000 ตอนนี้คือแบบราคาคือโดดจัดเลย เราใส่ไว้ก่อนก็ได้ ชิมเป็นซีอะไรก็ว่าไปก่อน ใส่ไปก่อนนะฮะ ตอนนี้ เออ ค้าง game ค้างอีกแล้ว เนี่ย คอมผมเป็นไรไม่รู้ มันชอบค้างบ่อยมากเลยทุกคน ดูสิ ของผมคือเขาค้างบ่อยมากเลยอะ โอเค อ่ะ ได้ละ อัปเกรดปืนนะฮะ เป็นนี่ฮะ minigun โอ้โห โคตรเวอร์ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิด ยิงอัตโนมัตินะฮะ มาแฮนโอ้โห ดูฮะ โอ้โห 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 อย่างเวอร์ ยิงคือเวอร์จัดอะ โอเค โอเค ยิงตรงกลางๆแล้วกัน โอ้ ตัวนี้ยิงแทบไม่เข้าเลย อ่ะ ลองดู ทันไหมเนาะ ทันไหมเนาะทุกคนมาดูกันนะฮะ ไม่ทันแน่เลยทุกคนดูดิ ฟิโก้คาเมโลเนี่ย ฟิโก้คาเมโล ไม่ทัน ไม่ทันงั้นเราย้ายเลยแล้วกัน นี่ เราเอานี่กัน บานานิต้า โดฟินิต้าดีกว่า มันก็ยังไปเล็งตัวอื่นอยู่อะมันไม่เล็งตัวที่เราต้องการอะ ดูดิ มันไม่เล็งตัวที่เราต้องการอะทำไมอะโอ้ยค้างอีกแล้ว โอเค หายค้างแล้ว มา เนี่ยมันไม่เล็งตัวที่เราต้องการเท่าไหร่เลยนะฮะ ระบบ auto นี่มันช่างแย่จริงๆ ซื้อขาย auto ก็อันนี้ด้วยนะ ต้องเสียตังค์ด้วย ฟืบ ยิงไป โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราเอาไปขายดีกว่า นี่ ระหว่างที่ขายก็ยิงไปด้วย <laughs> อย่างเกรียนอ่ะ ดูดิ โดดดึงๆเลย แล้ววันนี้ขายก็ยิงไป โอเค มา ขายนะฮะ ฟึบ ขายสินค้าทั้งหมด ปั้ง ได้เงินมาอีกหน่อยหนึ่ง ไหนก็ซื้อปืน มีแค่นี้จริงๆเหรอเกมนี้ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ อยากได้อ่ะ แต่เราไม่มีปัญญาซื้อ game ดูดิทุกคน game ผมค้างบ่อยมากเลยทุกคน ขออภัยจริงๆ ถ้าเกิดแบบว่าคลิปดูไม่สนุกนะ มันเป็นที่คอมผมจริงๆนะฮะ ผมก็พยายามทำเต็มที่แล้วนะ ก็คือแบบ พูดแล้วท้อ และไอ้อันเนี้ย ไอ้หำเนี่ยมันทำอะไรได้เนี่ย ร้านค้าเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ย กดซื้อแล้วเนี่ย เพิ่มประสบการณ์เนี่ยคืออะไร คืออะไร เพิ่มประสบการณ์คืออะไรเนี่ย ใช้ยังไงเนี่ยฮะ เนี่ย ใช้ยังไงอ่ะ อ๋อย แย่ยังเลย ใช้ไม่เป็นอ่ะ นี่หรือเปล่า เอามากดนี่หรือเปล่า นี่ไง ไม่เกี่ยวนี่ อ๋อ เดินผ่านก็ได้ตังค์ โอเค โอเค เห็น มันใช้อะไรยังไง อันนี้ใช้ยังไง ผมไม่เข้าใจนะฮะ อันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆนะ อันนี้งงเลย โอเค ปืนต่อไปก็ราคาแพงมากนะครับ เราก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะฮะ โดยการยิงตัวละครปลาต่างๆไป เสียดายตอนถือมันไม่มีเงินบอกนะว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน แย่มากเลย ถ้าเกิดมีถือบอกว่ามันจะแบบราคาเท่าไหร่จะดีมากเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่โอเคนะ แต่ระบบหลายๆอย่างขัดใจผมนะฮะ มันทำให้แบบปกติเล่นเกมแล้วมันสะดวกสบายไง อันนี้รู้สึกเล่นแล้วมันลำบากไงไม่รู้นะฮะ รู้สึกว่าระบบความสะดวกสบาย quality of life มันน้อยไปหน่อยนะเกมนี้ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกมนี้นะ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ดีนะทุกคน คลิปนี้บอกเลยฮะ โคตรขยะเลยคลิปนี้ พูดตรงๆฮะ dislike ได้เลยฮะคลิปนี้ เพราะว่าแบบผมรู้สึกว่าคลิปนี้ผมไม่ตั้งใจทำเท่าไหร่ มัน lag นะฮะ แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่แบบมันไม่เอื้ออำนวยมากๆเลย ร้อนก็ร้อน อากาศโคตรร้อนเลยทุกคน แต่ผมก็คงจะขอลงคลิปนี้นะ เพราะว่าไม่มีเวลาแล้วนะ ต้องไปแล้วจริงๆนะ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ชอบกดไลค์ ชอบมากกด sub ไว้เจอกันใหม่ part หน้าทุกคน เจอกันใหม่ part หน้านะครับ ขออภัยที่สร้างคลิปแย่ๆมานะครับ แต่ก็ถือว่ายังโอเคเลย ดูได้เลยทุกคน เจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ